สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษจากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมมีเครื่องดูดน้ำในแบรนด์ของ KARCHER สองรุ่น คือรุ่น เอ็น ที ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง และ เอ็น ที สี่สิบแปดทับหนึ่ง ทั้งสองรุ่นเป็นรุ่นดูดเปียกและดูดแห้ง แรงดันไฟฟ้าจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ปริมาณลมดูดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ลิตรต่อนาที แรงดูดจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิบาร์ กำลังวัตต์ของมอเตอร์จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ วัตต์ สายไฟที่ติดมากับตัวเครื่อง ความยาว เจ็ดจุดห้า เมตรสำหรับรุ่น เอ็น ที ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ความจุถังปริมาณจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ลิตร น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม ระดับความดังของเสียงจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด เดซิเบล สำหรับ เอ็น ที สี่สิบแปดทับหนึ่ง ความจุจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ลิตร น้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ สิบจุดห้า กิโลกรัม ระดับเสียงจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เดซิเบล สำหรับอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องทั้งสองรุ่นประกอบไปด้วยสายดูดฝุ่นครบชุด หนึ่ง เส้นความยาว สองจุดห้า เมตร ท่อดูดฝุ่น สอง ท่อน หัวดูดเปียกและแห้ง ยางปาดน้ำสำหรับดูดเปียก หัวดูดซอกมุม ถุงกรองในเวลาใช้ดูดน้ำสวมเข้ากับลูกลอยสำหรับ เอ็น ที สี่สิบแปดทับหนึ่ง จะมีความต่างกับตัวรุ่น เอ็น ที ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ก็คือจะมีท่อเดนปล่อยน้ำเสียออกจากตัวถังอยู่บริเวณด้านหลัง และถุงกรองฝุ่นของ เอ็น ที สี่สิบแปดทับหนึ่ง จะเป็นชนิดหนาสำหรับถุงกรองฝุ่นของรุ่น เอ็น ที ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง จะเป็นชนิดบางสำหรับ เอ็น ที สี่สิบแปดทับหนึ่ง จะมีระบบล็อกที่ล้อหน้า สำหรับคุณสมบัติของเครื่องดูดน้ำ เอ็น ที สี่สิบแปดทับหนึ่ง และ เอ็น ที ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ทั้งสองรุ่นตัวถังผลิตด้วยพลาสติกที่เป็นชนิดแข็งทนทานแข็งแรง และหูหิ้วหรือมือจับด้านบนออกแบบให้ใหญ่เคลื่อนย้ายง่ายและเกิดความแคล่วคล่องสะดวกในการใช้งาน และยังมีช่องจัดเก็บอุปกรณ์เสริมอยู่ด้านหลังทั้งสองรุ่น เอ็น ที สี่สิบแปดทับหนึ่ง และ ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ลักษณะตัวกรองจะเป็นกรองทรงกระบอกมีครีบเป็นกระดาษสำหรับในกรณีที่เราจะนำเครื่องไปใช้ดูดน้ำให้ถอดตัวกรองอากาศออกก่อน จะเห็นได้ว่าจะมีลูกลอยติดตั้งอยู่เพื่อทำการตัดการไหลเวียนของอากาศเมื่อน้ำที่เข้ามาเต็มถัง และคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งของทั้งสองรุ่น สามารถนำไปใช้ในงานดูดของเหลวที่มีน้ำมันปะปนได้ ในกรณีที่ใช้งานดูดน้ำให้ใช้ฟองน้ำที่ติดมากับตัวเครื่องสวมเข้าไปในตัวลูกลอย เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกสำหรับตัวฟิลเตอร์หรือกรองอากาศเมื่อมีสิ่งสกปรกเข้าไปติดเยอะสามารถถอดออกมาทำความสะอาดและนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ สำหรับเครื่องดูดฝุ่นน้ำแห้งทั้งสองรุ่นคือรุ่น เอ็น ที ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง และ เอ็น ที สี่สิบแปดทับหนึ่ง สามารถใช้งานได้ในการดูดสิ่งสกปรกของเหลวฝุ่นและของเหลวที่มีน้ำมันปะปนได้สำหรับทั้งสองรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันที่ตัวถังที่บรรจุก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการใช้งานสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเครื่องดูดฝุ่นน้ำแห้งในแบรนด์ของ KARCHER รุ่น เอ็น ที ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง และ เอ็น ที สี่สิบแปดทับหนึ่ง ไว้แต่เพียงเท่านี้เรายังมีสินค้าดีๆที่จะมาแนะนำท่านในครั้งต่อไปฝากกดติดตามในเพจของ KARCHER KTWgroup ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ